นี่อะไรฮะปลัดขิก
อ่าไม่เอานี่ก่อนนะ
นี่ไงขั้นด้วยปลัดขิก
อ่า
นี่ปลัดขิกรุ่นแรกปีสี่สิบอาจารย์ทำไว้สี่
ขนุนใจพาย
เอ่อประมาณสี่สิบ ไม่เกินไม่เกินห้าสิบ
สิบต้นมีทั้งไม้ขนุนไม้อ่าไม้เขยตาย
ไม่เกินไม่เกิน นะนี่นี่ผมอยู่กับอาจารย์นะฮะนี่นะฮะอยู่กับอาจารย์ไม้งิ้วดำไม้ขนุนตายพายไม้เขยตายพาย
ไม้งิ้วดำ งิ้วดำ ใช่
นะครับเสกตามตำราหลวงปู่ทิมหลวงพ่ออีหลวงพ่อ
กูยิก
เหลือหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับสืบกันมาถึงถึงเขาเขากุเรนของเรา
หมออาจารย์อุดปลัดขิก ตะอุดตะกรุด
อ่านี่นี่ นี่มีตะกรุดด้วยนะครับข้างในของของแท้สมัยก่อนอาจารย์ให้บูชาเท่าไหร่ครับปีสองพันห้าร้อย สี่สิบ ห้าสิบปีห้าสิบ
ตัวละห้าพันนะ
ตัวละห้าพันนะครับโดยส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศครับอาจารย์
ต่างประเทศไปเยอะเหมือนกัน
ต่างประเทศเอาไปนะครับนะครับไม่เหลือเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เหลือแค่นี้ฮะ
เหลือแค่นี้นะครับก็เหลืออยู่ประมาณหกออกนะครับห้าอันหกอันนะครับใครที่เป็นสำนักของอาจารย์เสือของเราครูเสือของเรานะครับนี่เขาพนมกุเรนนะครับก็ มาสอบถามอาจารย์นะครับอาจารย์จะบอกว่าไม่ขายนะครับนี่อาจารย์ก็จะบอกว่าไม่ขายไปก่อนนะครับเก็บไว้ทำพิพิธภัณฑ์ก่อนนะฮะนี่นะมาเชมาชมของจริงได้นะครับนะของอาจารย์เขานะ